เทคนิคในการทำคลิปรีวิวให้เกิดยอดขายค่ะสำหรับวันนี้นะคะในการที่ออกมาทำ TikTok หรือมาทำคลิป นอกเหนือจากการที่เราจะต้องออกมาทำให้คุณค่าให้ประโยชน์กับผู้คนบนโลกออนไลน์แล้วนะคะ อันนั้นก็เป็นสิ่งที่เราจำเป็นจะต้องทำอย่างยิ่งและยึดมั่นเป็นอันดับหนึ่งเลย แต่ในการทำคลิปให้ประโยชน์หรือให้คุณค่า มันไม่สามารถทำให้เกิดยอดขายให้กับตัวเราได้ เพราะฉะนั้นนะคะ อีกหนึ่งอย่างที่เราจำเป็นจะต้องโฟกัส นอกเหนือจากการทำคลิปให้ประโยชน์หรือให้คุณค่าหรือคลิปแก้ปัญหากับผู้คนแล้ว เราจำเป็นที่จะต้องทำเป็นอย่างยิ่งนั่นก็คือในเรื่องของการทำคลิปรีวิว เพราะคลิปรีวิวจะทำให้เราได้มาซึ่งยอดขายแต่ในการทำคลิปรีวิวมันก็จะต้องมีองค์ประกอบหรือมีเทคนิคในการทำว่าจะทำอย่างไรให้ลูกค้าสนใจและอยากซื้อของเรา และเราไม่ควรที่จะทำเยอะหรือมากจนเกินไป อยากให้คงคอนเซปต์ของการทำช่องที่เป็นประโยชน์และให้คุณค่ากับผู้คน แต่ให้ทำสอดแทรกเข้าไปในส่วนของคลิปของเรา ให้รู้ว่าเราขายของ ให้รู้ว่าสินค้าของเรามันดี หรือมีคนต้องการ ซึ่งเทคนิคในการทำคลิปรีวิวให้เกิดยอดขายมีทั้งหมด หก วิธี หก อย่าง นั่นก็คือเขาเรียกว่าคลิปรีวิว หนึ่ง ดาวถึง หก ดาว ซึ่งคลิปรีวิว หนึ่ง ดาวถึง หก ดาว นั่นคืออะไร วันนี้นะคะครูภัครรักจำนักปั้นออนไลน์วิทยากรพิเศษสอนให้กับกระทรวงศึกษาธิการจะมาบอกถึงคลิปรีวิว หนึ่ง ดาวถึง หก ดาว ว่ามันคืออะไรและแตกต่างกันอย่างไร ทุกคนจะได้เอาไปใช้และทำคลิปเพื่อให้เกิดยอดขายกันนะคะสำหรับคลิปรีวิว หนึ่ง ดาว นั่นก็คือคลิปรีวิวการขายดีค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคลิปออเดอร์เข้า การไปส่งของหรือกำลังแพ็คของต่างๆนะคะ พวกนี้นะคะก็ถือว่าเป็นรีวิว หนึ่ง ดาวที่คะแนนไม่เยอะ แต่ถ้าเรามีก็ให้สามารถทำออกมาเรื่อยๆทำให้ลูกค้าเห็นว่าสินค้าของเรามีคนสนใจขายดีและมีออเดอร์เข้ามาอย่างต่อเนื่องค่ะ ต่อมาค่ะคลิปรีวิว สอง ดาว นั่นก็คือคลิปรีวิวในการตอบคอมเมนต์ลูกค้านะคะ ที่เขาเข้ามาถามเราในในคลิปต่างๆนะคะ ว่าสนใจค่ะ หรือมันเป็นยังไงอะไรต่างๆ เราให้เรานะคะเอาคำถามของเขาออกมาทำเป็นคลิปเพื่อตอบคอมเมนต์ให้กับลูกค้านะคะทำให้คนอื่นที่ดูอยู่ว่าเออมีคนสนใจสินค้าของเรานะ และเราก็ใส่ใจที่จะออกมาตอบคำถามลูกค้านะคะ ตรงนี้เขาเรียกว่าคลิปรีวิว สอง ดาว ต่อมานะคะ คลิปรีวิว สาม ดาว นั่นก็คือคลิปรีวิวสาธิตการใช้สินค้าและบริการของเรา ถือว่าเป็นคลิปรีวิวอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่น่าสนใจทำให้ลูกค้าเขาเห็นว่าสินค้าของเราใช้อย่างไรดีอย่างไรให้ประโยชน์อย่างไรกับเขานะคะ ก็จะทำให้เขาเกิดความเชื่อมั่นในสินค้าและบริการของเราค่ะ ต่อมาค่ะคลิปรีวิว สี่ ดาว นั่นก็คือ คลิปรีวิวจากลูกค้าของเรานะคะ ที่เขาใช้สินค้าหรือบริการของเรา อาจจะเป็นรูปภาพหรือคลิปวิดีโอที่ลูกค้าอัดมาให้ หรือเวลาลูกค้ามาใช้บริการที่ร้าน เราก็ขอเขาอัดคลิปเพื่อที่จะมาทำรีวิวหน้า TikTok ของเรา หรืออาจจะให้เขาอัดและส่งมาให้จากทางบ้านนะคะ บอกเลยค่ะว่าตรงนี้นะคะจะทำให้เกิดความน่าเชื่อถือให้กับคนที่กำลังเฝ้ามองดูเราอยู่ว่าสินค้าของเราดีหรือไม่หรือดีอย่างไร เพราะอย่างน้อยถ้ามีลูกค้ารีวิวให้ก็ทำให้เขาเกิดความมั่นใจมากยิ่งขึ้น ที่อยากจะซื้อสินค้าและบริการของเราค่ะต่อมาค่ะคลิปรีวิว ห้า ดาวนั่นก็คือเป็นคลิปรีวิวจากญาติพี่น้องหรือแฟนหรือเพื่อนของลูกค้าของเรา ที่เขามีโอกาสได้ใช้สินค้าและบริการของเราจากการที่ลูกค้าของเราซื้อไปใช้ แล้วเขารู้สึกดีรู้สึกชอบ และเขาก็ทำคลิปรีวิว หรือถ่ายภาพมาให้บ่งบอกถึงความประทับใจ อันนี้นะคะก็จะยิ่งทำให้คนที่ดูเราอยู่รู้สึกมั่นใจในสินค้าและบริการของเรามากขึ้น เพราะอย่างน้อยทำให้เห็นว่าขนาดลูกค้าซื้อไปใช้แล้วคนข้างกายของลูกค้าได้มีโอกาสได้ใช้แล้วก็ชอบ ก็จะทำให้คนที่แอบดูเราอยู่มั่นใจมากยิ่งขึ้นค่ะ สุดท้ายค่ะ คลิปรีวิว หก ดาว นั่นคือคลิปรีวิวจากคนดังค่ะ ที่มีโอกาสได้ใช้สินค้าและบริการของเราแล้วเขาประทับใจ เขาเลยทำคลิปหรือส่งรูปส่งอะไรต่างๆมาให้เรา เราก็มาประมวลทำเป็นคลิปนะคะ รับรองเลยค่ะ คลิปรีวิว หก ดาวตัวนี้นะคะ จะยิ่งทำให้เกิดความมั่นใจความน่าเชื่อถือให้กับลูกค้าที่กำลังดูเราอยู่ที่กำลังตัดสินใจว่าจะซื้อหรือใช้บริการเราอยู่หรือไม่นะคะ ค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดของการทำคลิปรีวิวตั้งแต่ หนึ่ง ดาวจนถึง หก ดาว ค่ะ ยังไงนะคะครูภัคก็ฝากให้ทุกคนนะคะ ลองเอาไปทำดูนะคะ รับรองค่ะว่าจะทำให้คุณมียอดขายจากการทำคลิปแน่นอนค่ะ ค่ะ ถ้าหากชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ กดใจกดเมนแล้วก็กดแชร์ไปให้เพื่อนๆของคุณได้รับรู้ด้วยนะคะว่าการทำคลิปรีวิวต้องทำอย่างไร เขาจะได้มียอดขายจากการทำ TikTok ค่ะ